สวัสดีครับ อ่า มาดูเจ้าหน้าที่ ตำรวจทางหลวงจับความเร็ว สองกล้อง จับความเร็ว ที่เดิมครับที่เดิม จะพาแวะเยี่ยมชม อันนี้ถนนโล่งๆนะถนนโล่งๆที่มาจาก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ก็จะมี จริงๆนะจับความเร็วนะมันมี กล้องของกรมทางอยู่แล้วนะครับ ส่งใบสั่งไปปรับเป็นพินัย แต่การปรับเป็นพินัยตอนนี้ก็แก้ระเบียบใหม่ แก้คำสั่งใหม่สารพัดแล้วล่ะ <laughs> คำสั่งเดิมนี่ เป็นอีกแบบหนึ่ง คำสั่งใหม่ บอกตำรวจ มีรถตำรวจทางหลวง ตามหลังผมมานะครับ อ๋ออันนี้คือคนส่องกล้อง น่าจะมารับเพื่อนน่าจะมารับเพื่อน ใช่ไหมน่าจะมารับเพื่อน เนี่ย เพราะว่า ทีนี้ผมผ่านไปที่ป้อมเขา ตะลึมตึม สวัสดีครับ <laughs> ไอ้เบื่อ น่าจะเบื่อผมแล้ว เอาวันนี้เลิกแล้วเหรอ อาป๋า เลิกแล้วเหรอ
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับเลิกแล้วเหรอ
ได้เวลาเริ่มด่านพอดีครับป๋า
โอ้โหเนี่ย ว่าจะแวะเข้าไปที่ป้อมก็เลยต้องมาดูกล้องก่อนมาดูอะไรก่อนตะกี้นี่เห็น
อ๋อ ครับผม
จับได้ตั้งเยอะ
แวะกินข้าวที่ตู้นะครับป๋า
นะ
แวะกินข้าวที่ตู้ก่อน
มีอะไรกินแล้วมีอะไรกิน
มีมีแม่บ้านทำไปหมดแล้วครับมีไก่ทงไก่ทอด
เหรอ มี
มีน้ำเย็นๆบริการ
มี เจ้าหน้าที่
ครับ
เจ้าหน้าที่ประมาณกี่นายวันนี้ออกมาปฏิบัติหน้าที่
ที่ ห้านายครับมีผู้กองสองครับ
อ่า ผู้กองก็คนเดิม
เออคนใหม่
มาใหม่แล้วเหรอ
มีชื่ออยู่ที่ตู้ไอ้ที่ที่ด่านนะครับมีชื่อ
อ๋อ โอ้ เรื่องนี้ไม่เห็นใจชาวบ้านเลยผมถามตรงว่าทางโล่งๆอย่างนี้มัน คือจริงๆเนี่ย
เดี๋ยว
ผมผมโดนโดนปรับเป็นที่ไหนก็คือเขาส่งไปที่ขนส่งกล้องทางหลวงนะ
ครับผม ครับ
แต่ทีนี้ผมอยากจะถามเจ้าหน้าที่ทางหลวงเนี่ยซึ่งเราขึ้นกับกรมทางใช่ป่ะ
เดี๋ยวไปหาหัวหน้าด่านตามผมไปที่ตู้ก็ได้ พอดี
<laughs>
ผู้กองแจ้งเลิกด่านพอดีป่ะ
เอาละแจ้งเลิกแล้ว
ครับผม ครับผม
เอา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 
ตู้ป่ะ
โอเคโอเค เลิกพอดีเลิกพอดี เนี่ย อ่ารถ หมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งสามนะฮะของจังหวัดตาก นะครับผู้กองแจ้งเลิกด่านพอดี นะ คนขับน่าจะเหมือนไม่พอใจ <laughs> เออคนขับน่าจะเหมือนไม่พอใจ นั่งหน้าหน้าบูดหน้าบึ้งเลย นะ อ่า ผมผ่านไปตะกี้เนี่ยพอดีผมไม่เห็นอ่า น่าจะยศในดาบอะที่มาส่องกล้อง ถนนโล่งๆพ่อเอ้ยลงมาจากลำปาง รถแทบจะไม่มี เออ จริงๆนะ ตำรวจทางหลวงนะต้องจับเนี่ยจับผู้ผลิตรถเนี่ย เนี่ยของผมเนี่ยโตโยต้า อาติส เลขไมล์ตั้งเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบทำมาทำผีอะไรอ่ะ เออกฎหมายประเทศไทยเนี่ยยังเก้าสิบกิโลเมตรอยู่ มันเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมาย นะครับ <laughs> เออส่องกล้องแล้วก็แจ้งกันน่าจะเป็นทางไลน์อ่ะนะ เออแต่แต่ตำรวจทางหลวงวันนี้นะคนที่ส่องกล้องพูดดีพูดดีนะ ชวนไปกินข้องกินข้าวด้วย นะแต่ ไม่กินหรอก กินข้าวกับตำรวจทีไรเนี่ยท้องเสียทุกที แสลงอ่ะไม่รู้เป็นไร เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ทางหลวงอ่ะนะครับเอาสิ่งของมาตั้งวางกีดขวางเนี่ยมันก็ มันก็ผิดกฎหมายอ่ะนะครับ มันผิดกฎหมายแล้วตั้งวางได้ยังไงอ่ะ นะครับ วางได้ไง เออ ดูนะเขาว่าเขาจะคุยกับผมเปล่า <laughs> เขาจะคุยกับผมเปล่า เอาด่านสามเงา นะเขาเลิกด่านแล้วแหละเลิกด่านแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะคุยกับผมเปล่า เพราะมาสองครั้งแล้วไง เอาดับทั้งนั้น รถดับเฮ้ยมันดับตรงที่ตำรวจได้ไงวะ เออ เศรษฐกิจพอเพียงเฮ้ยปลูกผักเว้ยปลูกผักกินเว้ย เออ เดี๋ยวเขาจะคุยกับผมเปล่า ปลูกผักกิน อ่าผักสดนี่น่าสนใจอยู่ น่าสนใจอยู่ เออ ไม่มีปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอกด้วย พืชผักสวนครัวโรยกินได้ด้วยเอา เออ เนี่ยผักผักกาดเนี่ยเอา เอาไปทำไปดองนะอร่อยมาก หัวหน้าด่านอยู่ไหมครับ ขอขออนุญาตสอบถาม พูดคุยด้วยนิดนึง สวัสดีครับว่าเจอกันมันต้องเจอกันนะเพราะว่าบ้านผมอยู่เชียงใหม่
ผมเจอพี่ที่คลองขุงรอบ
ฮะ
ผมเคยเจอพี่คลองขุงรอบรอบที่แล้ว
เคยเจอที่ไหนนะ
คลองขุงครับพี่สวัสดีครับ โอ้ยใช่
อ่า อ่าอ่า
เจอที่คลองขุงเป็นไหน
เจอที่คลองหุงใช่ไหม
เออยังไม่ได้ไม่รู้ที่เป็นกระดุม
เบอร์นั่นเข้าไป ลงไอ้นี่ไม่เป็นไร เราผู้ชายด้วยกัน
อ่า
ผู้กองอย่างนี้
ว่า
เอ่อ คือพวกผม ข้องใจมาก แล้วก็อยากจะสอบถามในฐานะที่
อืม
ภาคประชาชนก็คือก็คือตำรวจ
อืมเอา เอาเอาเท่าที่เอาเท่าที่ผมตอบได้นะ
เอ่อตอบได้ทุกเรื่องอยู่แล้วตำรวจอ่ะอันนี้ตำรวจทางหลวงตอบได้ทุกเรื่องแต่ทีนี้
เออเออ ตอบอย่าง ตรงไปตรงมาครับ
คืออย่างนี้ผู้กอง
ครับ
มันใช่หน้าที่หลักของเราเปล่าที่มาตั้งด่าน
งานป้องกันปราบปรามครับพี่
ฮะ
งานป้องกันปราบปรามอะไรเขาเรียกว่าป้องกันอาชญากรรมทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นด่านความเร็วด่านอาญาตำรวจตั้งได้หมดอ่ะมันเป็นหนึ่งในในหนึ่งในหน้างาน
อ่าแต่ทีนี้แต่ทีนี้
ตามตามปวิอาญามีอำนาจอยู่แล้วครับเออ
เอามีมีมีอันนั้นอันนั้นผมผมเข้าใจว่าคืออ่านแล้วก็มีนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าอย่างนี้อย่างนี้ผู้กอง
อืม อ่าใช่มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่พี่มาไลฟ์ทำไม อ่า
พอไปดูที่นายกรัฐมนตรีเขาเขาแบ่งส่วนราชการเอาไว้เนี่ย
อืมอืมพี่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 ก็อ้างเหมือนเจอผมรอบที่แล้วพี่ก็ถามเหมือนรายการ
มันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันมันก็คือมันก็ต้องใช้คำเดิมเพราะว่าผู้กองยังมาตั้งเหมือนเดิมไงแต่ทีนี้ว่า
เออ ถ้า ใช่ เขาอนุมัตินะพี่ถ้าผมผมขออนุมัติทุกทุกครั้งที่ตั้งถ้าไม่เขาไม่อนุมัติผมก็ตั้งไม่ได้สำนักงานแห่งชาติเพราะมันมีมาตรการว่าการจะตั้งเนี่ยต้องขออนุมัติลงระบบ
ฮะ
ที พี ที ซี อะไรเรียบร้อยถูกต้องไม่มีผิดกฎหมายอะไรสักอย่างถ้าผมทำผิดกฎหมายนายก็ไม่อนุมัติให้ตั้งได้หรอกพี่
อ่า อ่า
พี่จะมาไล่แบบว่าให้ประชาชนก็สงสัยตำรวจไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สงสัยเราเราอธิบาย
เอออธิบายเออผมอธิบายเข้าใจถูกต้อง
อธิบายตามที่ไอ้นี่ไงคือเราไม่มีเหตุโกรธเคืองกันอยู่แล้วผู้กอง
อืม อ่าใช่เออผมรู้แล้วเจอพี่
เออก็คือผมถามนี่ก็คือว่าพอเขาแบ่งงานให้เนี่ยซึ่งตำรวจทางหลวงเนี่ยมีหน้าที่หลักคือทำอะไรหกอย่าง
อ่า เนี่ยก็ในในหกอย่างนั้นมีอยู่ข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับอย่าง ไอ้รักษาความสงบเรียบร้อยนี่แหละพี่พวกนั้นก็ใช้ในในกรณีที่เนี่ยรักษาความสงบเรียบร้อย
อ่า
รถรถอุบัติเหตุรถเร็วมันก็เกิดจากความขับรถเร็วอุบัติเหตุเราก็จับได้
อ่า อ่าอ่า
ไม่เนี่ยก็ทำงานตามหน้าที่เฉยๆซ้ำซ้อนอีกพี่พี่มาไปซ้ำซ้อนกับจรอีกอ่าเออพี่
จริงๆมันมันเหมือนกับ เรา มันซ้ำซ้อนมันซ้ำซ้อนไงผู้กองว่าเจ้าพนักงานจราจรก็มีอยู่แล้ว
อ่าผมก็เป็นเจ้าพนักงานจราจรเออเป็นเจ้าพนักงานทางหลวงด้วย
เออทีนี้ทีนี้งานที่เขาแบ่งให้เขาไม่ได้ให้นี่เขาไม่ได้ให้เรื่องการจราจร
ก็เป็นเจ้าพนักงานจราจรที่พนักงานทางหลวงทางหลวงด้วยทางหลวงด้วย
เป็นเจ้าพนักงานตำรวจ เออเป็นเป็นเป็นขึ้นกับกรมทางหลวงว่างั้นเถอะเป็นเจ้าหน้าที่ของครับคือเป็นตำรวจที่รอรับขบวนเสด็จส่งผู้หลักผู้ใหญ่
อืมอืม ใช่ อันนั้นส่วนหนึ่ง
ผู้สำคือเกี่ยวกับคนสำคัญสำคัญน่ะ
อืม
ใช่ไหม
พรบทางหลวง
อ่าแล้วทีนี้แล้วทีนี้เอาเดี๋ยว เดี๋ยวคือ ตกลงให้คนนี้มานั่งคุยกับผู้กองได้ไหมออกไลฟ์ด้วยกันเลย
อ๋อ
ไม่หรอกถ้าถ้าถ้าไม่งั้นน้องอย่าอย่าพูดแทรก
เราเป็น เออ
บอกน้องเขา นะคือคือผมอุตส่าห์มาหาผู้กองโดยเฉพาะคืออยากคุยกับหัวหน้า
อืม
เออมันจะได้คำตอบที่ชัดเจนแต่แต่ถ้ามีเสียงแทรกมานี่มันผมถือว่าเป็นเสียงแมงหมี่แมงวันมันรบกวนสมาธิ
เออเออ อย่าอย่าอย่าพูดกระแทกเขา
เอาก็ มันไม่ใช่ว่าแช่งเขาแต่น้องเขาต้องมีมารยาทเด็กขณะที่ผมสอบถามหัวหน้าด่านใช่ไหม
เออ กระแทกเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระแทก อืม อืม อืมครับผม
แต่ทีนี้แต่ทีนี้อย่างนี้เมื่อเมื่อเมื่อท่านมีหน้าที่หลักก็คือดูแล
อืม
การกระทำความผิด นะในทางหลวง
ที่ไหนเขาก็ตั้งไปตามอำนาจหน้าที่มีอำนาจหน้าที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าไม่มีอำนาจหน้าที่ผมไม่ตั้งเออ
ไม่ใช่มันมันมันมีอำนาจผมก็ไม่รู้ว่าให้กันยังไงเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ครับท่าน
เอออ่า ครับ อ่า ครับ
คือตำรวจทางหลวงมีหน้าที่
อืม
บังคับใช้กฎหมายพรบทางหลวงใช่ไหมแล้วก็เป็นตำรวจด้วย
เป็น
อันนี้เราเราเข้าใจนะปฏิบัติตามพรบตำรวจด้วยมันมีกฎหมายเฉพาะแต่ทีนี้หน้าที่หลักของท่านเนี่ย
ว่า อืม อืม
อ่าเมื่อกฎหมายอย่างอย่างสมมติว่าท่านเป็นเจ้าพนักงานของกรมทาง
ใช่ครับ
และเสร็จแล้วเนี่ย กฎหมายทางหลวงเขาห้ามเอาไว้ว่าห้ามตั้งวางแต่ทีนี้
เออเดี๋ยวอันนี้ประเด็นเออพี่พี่สงสัยผมเห็นที่ไลฟ์วันก่อนแล้ว
เออสงสัยนะสงสัยไม่เลิกเวลาน่ะ
เออ มาตรามาตราสามแปดอะไรของพี่ใช่ไหม
เออ
คือในไอเนี่ยมันกรณีที่ว่าห้ามผู้ใดผู้ใดคนคนทั่วไปตำรวจเหมือนกันแต่ทำไปโดยไม่มีอำนาจโดยไม่มีอะไรอำนาจเหมือนคนทั่วไปจะเอาอะไรไปวางบนถนนอันนั้นกีดขวาง
อ่าอ่า
แต่เขาไม่มีอำนาจจะไปวางพวกผมตั้งโดยมีอำนาจตามปวิทยามีอำนาจที่สูงกว่า
อ่า อ่าอ่า
พรบทางหลวงซึ่งเป็นพรบ
อ่าอ่า
เอ่อ
อ่า
อำนาจวิทยาปวิทยาสูงกว่า ตามหน้าที่
เดี๋ยวนะปวิอาญาสูงกว่าพระราชบัญญัติเหรอ
ทำได้ ใช่ครับประมวลกฎหมายอาญา
เอาเอาเอาว่าไปคือคือผมไม่ผมไม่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 แย้งมา
ไม่ใช่ว่าสูงคือตามมีอำนาจหน้าที่มันกฎหมายบัญญัติให้ทำได้คือไม่ได้ว่าเป็นประชาชนทั่วไปเอาไปวางอันนั้นผิด
อืมอืม
เหมือนที่พี่เป็นไรที่ไหนก่อนที่ว่าด่านแม่พริกหรืออะไรที่พี่มาแวะตู้เถินไหม
อืม อืมอืม
เห็นก็เห็นอยู่ที่ว่าไปเจออะไรก็ก็ไม่ผิดอันนั้นเป็นด่านถาวร
อืม
ถ้าจุดตรวจของผมตั้งก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เกินก็เกิด
อืมอันนี้แหละผู้กองพูดให้ชัดๆเลยว่ามันไม่ผิดผมก็จะได้ไปคือจะได้ไปถูกทางไง
ไม่ผิดครับ ไม่ผิดเออพี่เออเออพี่ มันมันมีอันนั้นด้วยมีไอ้ก็เรียกว่า ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาอะไรสักอย่างเนี่ยมีอยู่ที่ลองถ้าพี่ศึกษากฎหมายพี่ก็รู้
อ่าอ่าอ่า
ว่าตำรวจทางหลวงทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากผู้บัญชาการทางหลวงในการวางสิ่งของกีดขวางไม่ใช่ว่าทางหลวงอย่างเดียวนะ
อ่าอ่า
ตำรวจจราจรทั่วไปทำได้ไม่ผิดกฎหมาย
อ่าไม่ผิดกฎหมายอันนี้อันนี้ผู้กองยืนยันนะ
ใช่ครับยืนยันร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยตำรวจเอก
อภิชัย
อภิชัยนะ
ได้ครับ พี่จะได้สบายใจก็ประเด็นนี้เดี๋ยวพี่ไปเจอที่อื่นไปที่นั่นเดี๋ยวก็
<laughs> มันจะได้ ไม่ใช่คือคืออย่างนี้ไม่ใช่ว่า ผู้กองอธิบายแล้ว
จะถูกจะเอาเชื่อเชื่อใช่ครับ
ผมผมต้องต้องเชื่อแล้วมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ยังไม่ไม่นี่เพราะว่าทีมของผู้ผมเนี่ยเขาก็มีนักกฎหมายที่จะตรวจสอบ
อ่า อืม มา อ่า ใช่ว่ากฎหมายมันเขียนว่าผู้ใดผู้ใด
ใช่ไหม ถ้าถึงอยาก
ทุกคนนั่นแหละแต่ถ้าไม่มีอำนาจหน้าที่ก็ทำไม่ได้
อืม
ไม่เกี่ยว
มันแปลกใจตรงนี้ว่าพวกผมว่าเอ๊ะงานงานที่เขาแบ่งให้นี่ยังเหนื่อยไม่พอหรือถึงอยากเป็นเจ้าพนักงานจราจร
ก็ไม่รู้ว่าผมก็ทำตามคำสั่งที่มีคำสั่งมาผมก็ตัวน้องก็ทำตามหน้าที่
อ่า คำสั่งก็คือของผู้การทางหลวง
<laughs> ก็ได้อนุมัติตั้งจุดตรวจมาผู้การอนุมัติมาก็ตั้งได้
อ่า แล้วแล้วแล้ววันนี้ปรับไปเท่าไหร่ตั้งตั้งตั้งกี่โมงก่อน
อันนี้ผมไม่ปรับผมไม่ได้ผมไม่มีไม่มีการปรับครับเพราะ
อ่า
ผมไม่ใช่พนักงานสอบสวนทำไมไปเปรียบเทียบปรับไม่ได้
อ่าเฮ้ยนั่นแสดงว่าผู้กองก็ไม่ได้อ่านระเบียบใหม่คำสั่งใหม่มันออกมาแล้ว
อืม
แสดงว่าผู้กองยังไม่ไอ้ยึดคำสั่งเก่าที่มันปรับเป็นวินัยอ่ะใช่ไหมแต่นี้ปรับเป็นวินัยเหมือนกันแต่คำสั่งมันออกมาใหม่แล้ว
ว่า
เออตั้ง
เอาผมถามพี่
สิบตำรวจ โท นะเป็นผู้บังคับหมู่
อ่า
อันนี้มันปรับได้แล้ว
ปรับที่ไหนยัง
ปรับเป็นพินัยได้เนี่ยคำสั่งมีแล้วคำสั่งมีมาออกมาใหม่แล้ว
ปรับปรับไม่ เพราะมีอำนาจมีอำนาจออกใบสั่งไม่ใช่ปรับ
ฮะ
เพราะมีอำนาจปรับ
อ่า
ออกใบสั่งได้
น่ะเห็นไหมผู้ผู้กองยังตกข่าวเลย
เปรียบเทียบเปรียบถ้าเปรียบเทียบปรับเป็นของพนักงานสอบสวนก็เปรียบเทียบ
แล้วบอกว่า เออ
เจ้าหน้าที่ออกใบสั่ง
นั่นเห็นไหมคำสั่งใหม่มันบอกมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวไปอ่านดูนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นพนักงานสอบสวนตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวแล้ว
เออ เออ อืม
นะครับ เออแต่ทีนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธขอผ่อนชำระเดือนละอย่างนี้ก็ยังเหมือนเดิมแต่แต่การเปรียบเทียบปรับเนี่ยเขาให้ตำรวจ
ใช่ใช่ ได้ได้ใช่ครับ ใช่
ตั้งแต่ผู้บังคับหมู่ขึ้นมา ทำได้แล้ว
ไปปรับเขาได้ไงออกใบสั่ง
เออ
ออกใบสั่งได้
ก็แสดงว่านี้ที่ที่ผู้กองตั้งนี่ก็ไม่ไม่ได้ปรับค่าด่าน
ก็ไม่ไม่ปรับครับออกใบสั่งให้เขาเขาจะเขาก็จ่ายก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์จ่ายก็คือสแกนจ่ายจบ
เอาไว้ตั้งอย่างเดียว อ่าอันนี้ไม่ได้ว่า
อืม
ไม่ได้ว่าผมมาเจอตำรวจทางหลวงทางด่านแล้วต้องแวะทุกครั้งไม่ใช่ก็คือมันเมื่อมันมีก็
คอยคลายข้อสงสัย
มันมีคำสั่งใหม่ๆออกมามันเปลี่ยนแปลงใหม่มาเรื่อยแล้วเสร็จแล้วตำรวจอ่านทันหรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม เปรียบใช่
เออ
ก็ทำทำตามที่กฎหมายนะอะไรที่เราทันที่กฎหมายนะมาแค่นั้น
คราวนี้ เออก็ก็ เอาเป็นว่าผู้กองยืนยันว่าทำได้ กรณีที่ตั้งวางใช่ไหม
ใช่ ใช่ตั้งได้ครับโดยอำนาจหน้าที่ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคก็จะได้จะได้คือมันอยู่ที่ฝ่ายกฎหมายเขาจะ
ใช่เพราะว่าพรบทางหลวง
เออ
มาตราสามอะไรสามแปดที่ที่ที่พูดพูดอยู่
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายมันยังมันยังเป็นกฎหมายอยู่ส่วนเป็นระเบียบที่ไปแก้กันจนทำได้เนี่ยพวกผมสงสัยไง
ที่ว่าห้ามห้ามผู้ใด
ว่าสรุปแล้วตัว
แล้วแล้ว
พระราชบัญญัติกับตัวคำสั่งหรือการอนุญาตกันอย่างเงี้ยมันมันให้มันไปอนุญาตทับกับพระราชบัญญัติได้เหรอ
อืม
เออแล้วทีนี้แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าผู้กองเป็นคนนำขบวนเสด็จ อันนี้เปรียบเทียบนะ แล้วเมื่อขบวนเสด็จที่ผู้กองนำแล้วแล้วเสร็จแล้วไปเจอที่ตำรวจภูธรตั้งวางสิ่งของแล้วไม่เก็บไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งทั้งที่กฎหมาย ในหลวง
อย่าไปพาดพิงพี่
ไม่ใช่พาดพิงอันนี้ถามก็คือกฎหมายทุกฉบับมันก็
ผมไม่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 ผม ผมไม่ผมไม่ตอบประเด็นนี้นะพี่
เอาเดี๋ยวมันมันมีผู้หนึ่งผู้ใดไปตั้งวางอ่ะไปตั้งวาง
ประเด็นประเด็น งั้นก็ตั้งก็เดี๋ยวก็ตั้งได้ไง
เออ
ก็จบแค่นั้นประเด็นนั้นประเด็นตั้งได้ก็คือตั้งได้ เพราะไม่ต้องขออธิบดีกรมทางหลวงด้วยพูดแค่นี้
อ๋อหมายหมายถึงว่าอธิบดีนี้เอาไว้ข้างหลังเลย
ใช่ครับ นี่ ใช่มันมีมันบอกแล้วมีความเห็นของการกฤษฎีกาที่ลองไปอ่านดูมีอยู่
อืมอืม
ลงมายืนยันได้ครับว่าได้
เอาถ้าถ้าผู้กองปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ไอ้ได้เลื่อนขั้นเป็นสารวัตรเร็วๆนะผมผม
ก็ โอ้ ขอโทษขอโทษหมดสาธุ
โอ้ ผมผมไม่ได้ไม่ได้มีอคติกับตำรวจ
เออใช่เราไม่มีกติแล้ว
ผมอยากให้เนี่ยมันเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเมื่อชาวบ้านลงถามเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะตอบ
ครับ
ไม่ใช่ไปตั้งคติว่าเอาแล้วนักรบด่านเถื่อนมาอีกแล้วกวนกูอีกแล้วอย่างเงี้ย
ได้ครับ เออมาแล้ว
แล้วยิ่งยิ่งทุกวันเนี่ยพรบอุ้มหายเนี่ยอย่างของผู้กองเนี่ยเปิดไฟกระพริบพริบเนี่ยก็คือมัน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 
อืม อ่า
โอเคมันปฏิบัติถูกแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรต้องตำหนิชาวบ้านก็ตำหนิไม่ได้อยู่แล้ว
ไปตามกฎหมายหน้าที่ตามอำนาจที่
เออเอาเอาเอาตามไปเนี่ยแต่ทีนี้ ที่ผม พวกผมพูดกันมาตลอดจริงๆเนี่ยพรบ
อืม
พร้อมทรมานหรือพรบอุ้มหายที่กำหนดให้
อืม
ติดกล้องเนี่ย
ครับ
จริงๆนะสวิตช์ไม่น่าอยู่กับผู้กอง
หมายถึงว่า
เวลาเวลาตำรวจจะทำผิดมันก็ปิดกล้องอันนี้เขาสงสัย
ไม่จริงๆถ้าในอุ้มหายมันใช้กรณีที่มีการจับแล้วไงพี่เหมือนถ้ายังไม่จับไม่เปิดไม่ผิดนะจริงๆจับจับแล้วต้องมีการบันทึก
อ่า อ่า
กรณีที่พี่ไปบางทีไปเล่นว่าตำรวจไม่เปิดกล้องแล้วไปผิดกฎหมายไม่ใช่กรณีตั้งจุดอย่างเงี้ยมันเป็นระเบียบของสำนักงานแห่งชาติเฉยๆว่าต้องมีกล้องประจำตัว
ก็คือระเบียบไม่จำเป็นต้องไม่ปฏิบัติตามทุกกระเบียดนิ้วก็ได้
ไม่ก็ต้องก็ต้องก็ต้องปฏิบัติตามแต่ว่าถ้าเกิดมีความผิดขึ้นมากรณีอุ้มหายถ้าไม่มีภาพบันทึกเขาก็นั่นก็เหมือนเป็นข่าวแล้วแต่ถ้าถ้าจับแล้วก็ต้องถ่ายบันทึกแค่นั้น
อ่า อ่าไปบันทึกตอนตอนที่
เริ่มจับเริ่มอะไรก็ได้
เริ่มจับ อืม
เพราะต้องมันต้องเริ่มนับจากเมื่อมีการจับและควบคุม
อืม
ตามพรบอุ้มหาย
เอาถ้าถ้าสมมติว่าสมมติอย่างนี้ผู้กอง
เรื่อง
กรณีที่ว่าถ้าผู้กองบอกว่าเริ่มจับเนี่ยไอ้ที่เรียกประชาชนเข้ามาอันนี้ก็ถือว่ามามาแล้วถูกจับแล้วนะ
ก็กลับกลับ ก็กลับเลย ไม่ได้จับถ้าจับจับเป็นการ
เอาก็นี่ไงก็มามามาเสร็จแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ออกเป็นใบสั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ต้องบันทึกใช่ป่ะ
ถ้าจับจับต้องมีการ ต้องมีการควบคุมก็ต้องจับและควบจับจับและควบคุมมีการควบคุมแต่นี่เราไม่ได้ควบคุมต้องตีอิสระเรา
อ่า เออ
แต่มันก็ต้องบันทึกอยู่แล้วผมว่ามันถูกต้อง
เอาผู้กองก็บันทึกอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
เออเออ ใช่ครับ
อ่า
บอกแล้วทำตามกฎหมายไม่ต้องกลัวอะไรเหมือนที่เออ
อ่า ก็ก็ ไม่ไม่ไม่ใช่ผู้กองอย่างนี้
อืม
ที่บอกว่าอยู่ใกล้ตำรวจและอุ่นใจเนี่ย ทางเพจนักรบด่านเถื่อนที่แล้วก็คนติดตามเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ใกล้ตำรวจยิ่งอันตราย มันไม่ปลอดภัยเหมือนเหมือนไอ้นี่แล้วก็คือมัน
ทางทางทางหลวงตากใจดีทางหลวงตากสามเงาเออ
อ่ะก็อันนี้ก็เห็นแล้วแหละเห็นแล้วแหละตั้งแต่ลงถาม
สามเออ อืม
ในดาบหรืออะไรที่ไปส่องกล้องน่ะ
อืม
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะก็คือหนึ่งพูดจาสุภาพ
ใช่ครับ
เรียบร้อยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่เออะมักเครื่องอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย เริ่มโวยวาย
ออกออกอาการแบบเริ่มโวยวายทั้งที่เฮ้ยมันถ่ายได้แต่ก็พยายามที่จะเหมือนกับเฮ้ยอย่ามาถ่ายกูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่อย่างนี้คนด่าตำรวจเยอะ
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นคดีไม่ใช่อะไรถ้าคนที่เขาจะฟ้องเหมือนเนี้ยเหมือนเพจพี่ใช่ไหมถ้าเหมือนคนด่าผมในเพจเนี่ยด่าพี่ด่าผมในเพจพี่ผมสามารถฟ้องได้นะ
คนน่ะ อ่า อ่า เออมันก็ต่างคนต่างใช้สิทธิ์ใช่ไหม
เออแต่ ใช่ครับ ถ้าผมเสียหายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอย่าไปมีประเด็นกันดีกว่า
เออ เออ ไม่หรอกเมื่อมันมันไม่มีกฎหมายห้ามให้ถ่ายคือคนด่าก็ส่วนคนด่าแต่ผมก็บอก
ห้าม ถ่ายไม่ ไอ้ถ่ายได้ถ่ายถ่ายแล้วไปไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันเป็นการเผยแพร่ถ้าถ่ายแล้วเก็บข้อมูลเหมือนผมถ่ายเนี้ยวิดีโอผมบันทึกพี่ไว้
ทุกคน เออเออ
ผมเก็บไว้ผมไม่ได้มาเผยแพร่ต่อให้ ถ้าผมรู้กันสองคนเนี่ยนะแต่เนี้ยคนอื่นรู้คนอื่นเห็นผมแล้วคนไม่พอใจตำรวจคนด่าผมในเพจพี่อ่ะ
เออเออ เออเออ
ผมเสียหายพ
เออี่
เป็นผู้นำเข้าพี่อะผิด
เออ เออ
อ่านั่นแหละ
คือคือก็ฟ้องได้ใช่ไหม
ฟ้องได้ครับ ได้แต่อย่างที่บอกไอ้อย่าให้คนมาด่า
เออเขานี่ไงก็ถึงบอกว่าไอ้เรื่องฟ้องร้องกันเนี่ยมันขึ้นศาลตอนนี้ศาลพระภูมิก็ขึ้นแล้วไงมันมันมันก็เลยกลายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมศาลพระภูมิหลังใหญ่ๆแล้วขึ้นไปขอหวยมาแล้ว
เออ เออ อืม เนาะ อืม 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 แต่พรบคอมเขาไม่ให้เผยแพร่ถ่ายถ่ายได้ถ่ายไว้เก็บไว้ดูถ่ายไว้เองถ่ายไว้หลักฐานเหมือน
อ๋อ มันมันมันอย่างนี้มัน
เหมือนพี่ เหมือนพี่โดนตำรวจทำอะไรที่ไม่ถูกต้องพี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนั้นนะได้
อืมอืม
ไว้ไว้เอาไว้สู้ในคดีก็ว่ากันไปแต่มาถ่ายแล้วไล่เพื่อให้คนมาชมมาด่าผมอย่างนี้บางทีมันก็ไม่ไม่ไม่ถูกต้อง
อืม ก็คือไม่ชอบให้มาไลฟ์
ไล่ได้แต่ว่าหมายถึงว่าส่วนมากคนก็เพจพี่มันก็ไม่ไม่ถูกกับตำรวจอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีมันมันน่ะเห็นไหมอ่ะไอ้อย่างนี้ผู้กองก็ไปตั้งไปตั้งแง่อย่างนั้นว่าเพจผมไม่ถูกกับตำรวจไม่ใช่ตำรวจดีๆนะพวกผมก็พูดชื่นชมก็ตั้งเยอะ
<laughs> ด่าแล้วเออ เออ อืม อืม
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราอยากเห็นเนี่ยสิ่งที่พวกผมอยากเห็นก็คืออยากเห็นการปฏิบัติหน้าที่ที่มันชอบด้วยระเบียบหรือคำสั่ง
ชอบชอบชอบของผมผมคุมเองพี่ตรงนี้
เออ
ถูกต้องทุกอย่าง
ถ้าคำสั่งนายให้ทำมันก็ทำได้แต่ทีนี้มันทำมันก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่ที่เขาสงสัยทุกวันเนี่ยเนี่ยที่พวกผมสงสัยเนี่ยเอ๊ะ
นะ อืม
นายสั่งมาเป็นเอกสารแล้วผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยแล้วนายไม่เคยมาตรวจผลสำลิดของคำสั่งเลยต่างคนต่างทำ เพราะอย่างที่ผู้กองอธิบายเนี่ยมีอำนาจถ้าไม่มีอำนาจทำไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นใช่ไหม เออแต่ทีนี้อำนาจอำนาจเนี่ยท่านมีอยู่ในอยู่ในอยู่ในตรงนี้ไง
อืม
เออทีนี้พอถึงผู้บังคับบัญชาระดับหนึ่งก็จะออกไอ้ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าผู้กองทำผิดนายก็ผิดด้วย
อืม
เหมือนกับว่าบกพร่องใช่ไหมไม่ให้ความใกล้ชิดผู้กองอย่างนี้มันก็ก็เลยกลายเป็นว่าลักษณะออกมา ทุกครั้งที่ตั้งคณะกรรมการสอบกันเนี่ยมันเอาตำรวจสอบตำรวจเนี่ยพวกผมไม่ไว้ใจตรงนี้ไงถึงได้ลงมาสอบถาม
อ่า
ใช่ไหม
อืม
คือถ้ามันลงโทษกันจริงจังเนี่ยผู้กองไม่มีตำรวจคนไหนกล้าละเมิดกฎหมายหรอกใช่ไหม แต่ทีนี้มันมันลงโทษกันไม่จริงไง
อืม
อ่ามันก็มันก็สายอาชีพเดียวกันเนี่ยแต่นี่ไม่ผู้กองอย่าไปตั้งแง่อย่างนั้นเดี๋ยวว่าพวกผมไม่ค่อยถูกกับกับตำรวจไม่มี
อ่า อืม
คุณเกรียงไกรเนี่ยกับรองผู้การที่โคราชเคยยังเป็นเพื่อนกันเลย
น่ะ
ใช่ไหมมันก็ตำรวจดีๆมันก็เป็นมิตรกันได้มันไม่จำเป็นหรอกใช่ไหม แต่คนที่จะด่าด่าตำรวจผมก็บอกกันเสมอนะผ่านไลฟ์ผมบอกว่าให้มันมีเหตุและผลอย่าไปใช้คำ
อ่าบอก บอกได้
คำพรุสวาทที่จะไปด่า
ถ้าเขาถ้าเขาไปทุจริตเขาไปทำให้เราแบบนั่นจริงๆอ่ะก็ว่างั้นว่าปฏิบัติหน้าที่ปกติก็ไม่เขาก็ทำตามคำสั่งไม่น่าจะไม่ต้องไปอคติกับเขาทำ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอคติเพียงแต่ว่าที่พวกผมลองถามก็อย่างว่าถามว่า
อ่า
มันเป็นไปตามระเบียบหรือไม่แค่นั้น
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่เข้าจะจบยังครับเนี่ย
มาโอเคผู้กองขอบคุณมาก
ครับพี่ครับพี่ครับ
โอเค <laughs> วันนี้ผู้กองรับสายมีภารกิจเนาะ <laughs> จริงๆนะคุยคุยโทรศัพท์
กี่กี่ กี่กี่กี่ไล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 กี่คนเนี่ยคนดูเยอะเท่าไหร่เนี่ย
โอ้เยอะผู้กอง
เจ็ดสิบแปดคน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะผมคุยกับพี่พี่ต่อไป
ไม่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเขาก็ช่วยแชร์ไปแต่ผู้กองพูดดี
อ๋อผมเจอพี่แล้วบอกว่าที่คลองผมอ่ะเออ
เห็นไหมเออเราแค่
รอบที่แล้วผมก็
<coughs> มาคุยกันแวะคุยเฉยๆว่ามัน ที่ที่มาถามเห็นรถจอดเยอะๆนึกว่าผู้กองปรับไง
ไม่ไม่
เออถ้าไม่ปรับก็แล้วไป
แต่แล้ว
โอ้ผักนี่ผู้กองพาเขาปลูกเหรอ
ใช่ลูกน้องในตู้ให้หัวหน้าเขาดูแล
อ๋อ
ถ่ายถ่ายได้ถ่าย
เฮ้ยถ่ายไปเร็วถ่ายไปเร็ว ลงไลฟ์ไปแล้ว
เออพี่ไปเจอผมเขาผักหน้าผมลงคลองผมไม่ต้องไปหาผมดีนะ
โอเค เออไม่ใช่บางทีแวะกินข้าว
เออไม่ โอเค
<laughs> ครับผมสวัสดีครับผู้กองครับ
เดี๋ยวนะพี่ไปไหนลงเร็ว
เออเขาจะลงกรุงเทพพอดีพรุ่งนี้มีศาล โอเค
เออถ่ายดีครับ
ศาลฟ้องฟ้องคดีให้บ้านรถชนครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผู้กอง อ่ะ เห็นไหมเมื่อ เมื่อน้องเขาพูดดีแล้วก็ไม่มีคือมันไม่ได้มีอคติต่อกันใช่ไหม เออคือตอบให้มันฉะฉานตอบให้มันชัดเจนแค่แค่นั้นไม่ใช่มาตั้งแง่ตั้งงอนพอเห็นนักรบด่านเถื่อนไปถ่ายหน่อยแล้วอารมณ์เสียตั้งแต่ เห็นไหมคนขับรถหน้าบูดหน้าเบี้ยวทั้งนั้น เฮ้ย ยังก็พึ่งต่อยทั้งนั้นน่ะ เนี่ยระดับผู้บังคับบัญชานะอย่างน้องเขาก็โอเค อ่าเขาก็พยายามเตือนอ่าผู้ใต้บังคับบัญชานะต้องสุภาพเรียบร้อย ก็ไม่เห็นจะมีปัญหานะครับ เอาถ้าน้องเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ปรับค่าด่านเราก็ไม่เห็นจะมีประเด็นอะไรเลยนะครับ แต่อย่างที่น้องเขาบอกกันนะครับเขาก็บอกว่าถ้าใครมาด่าเขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเสียหายนะแต่เราเราคนไลฟ์เนี่ยเราก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ยุให้ด่าแม่งเลยด่าอะไรไม่ไม่ใช่นะ ไม่มีนักรบด่านเถื่อนไม่มียุให้ชาวบ้านด่าตำรวจไม่มี นะครับเรามาถ่ายทอดสดนำเสนอให้พี่น้องเห็นแค่นั้นนะว่าเอา เขาได้รับคำสั่งมาเขาตั้งชอบหรือไม่ชอบอ่ะทีนี้ฝ่ายกฎหมายเขาก็จะดูเองนะครับว่า เมื่อ ตำรวจทางหลวง เขาแบ่งส่วนราชการแล้ว ไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจรพอไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจรเนี่ยก็ ไม่มีอำนาจหยุดรถอันนี้คือที่เราสงสัย นะครับไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจ แล้วเราทำได้ทุกอย่างไม่งั้นเขาก็จะจะแบ่งแบ่งส่วนราชการไว้ทำไม นะบางที่เห็นไหมที่ผ่านมาตำรวจทางหลวงบอก ผมมีใบอนุญาตในการสอบสวนอ้าวเป็นพนักงานสอบสวนไปซะอีกก็มี นะครับ <laughs> เออ ก็ไม่เห็นจะมีประเด็นอะไรเลยนะครับเพราะมันมันอ่า ก็นึกว่าจะเหมือนน้องเล็กโพอ่องไว้ลงถ่ายตำรวจทาง ตำรวจทำงานแล้วก็โดนแจ้งคงแจ้งความนี่แต่ทีนี้มันก็อย่างว่านั่นแหละเป็นเรื่องปกติถ้าเขาไม่พอใจเขาก็มีสิทธิ์แจ้ง นะฮะสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ศาลนั่นแหละเนาะ เอาละวันนี้ อ่า พอสมควร ในเมื่อเขาเลิกเราก็เลิก เดินทางต่อดีกว่าขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ